โอเคทหารพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยนะครับ บ้าน14เราจะเจอบ้าน13โอเคไม่เอา ครั้งนี้เอาเจอบ้านรัดอีกไปเลยแล้วกัน โอเคเจอบ้าน14ทรงเพชรนะ ซึ่งตรงนี้เขาจัดลาวา ไว้ที่เดียวกันหมดเลยเหรอ skelter ก็อยู่ข้างบ้านด้วย คิดว่าเราเข้าไปทางเสาลาวาก็คงได้แหละ ทางในด้านบนนะแล้วก็ลงไป เฉียงบนนะครับเข้าไปเฮ้ย
เสียใจสุดขีด
โอเค ซื้อตัวแล้วก็ไปใหม่ครับผมโอเคผมขอแจ้งข่าวสารสักนิดนึงนะครับว่าผมมีไลฟ์อยู่บนช่อง Tiktok นะชื่อช่องก็ตามนี้เลยนะครับส่วนเวลาเนี่ยก็1 ทุ่มเป็นต้นไปเลยนะบางทีก็อาจจะถึง3 ทุ่มกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูกันได้นะครับผมส่วนใครที่หาช่องไม่เจอเนี่ยผมก็มีอยู่ในคำอธิบายนะครับสำหรับช่องก็ไปกดครั้งนั้นกันได้ครับผมแล้วช่องตอนนี้ของผมเนี่ยก็เดินทางมาใกล้จะถึง 4,000 sub แล้วนะครับเหลืออีก 1,000 sub เท่านั้นนะทุกคนผมจะได้ไปยื่นเรื่องเป็น Supercell Creator กับทาง Supercell นะเพื่อที่ผมจะได้มีข่าวสารมาให้เพื่อนได้อย่างไวเลยนะและก็มีโค้ดให้ทุกคนใช้กันด้วยล่ะ ก็ฝากทุกคนกดติดตามไปด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปดูคลิปกันได้เลย ว้าวว้าวว้าวบ้านหลังแรกก็เป็นทรงเพชรนะโอเค เครื่องปัดอากาศเขาหันบนล่างแบบนี้เลยนะครับ ก็ อาจจะไม่โดนมั้งด้านล่างคิดว่านะอาจจะเฉียดเฉียดถ้าลงพลาดก็อาจจะโดนนิดนึง แต่ไม่เป็นไรผมคิดว่าเราจะใช้เรือเหาะเนี่ยเข้าไปเอาบ้าน skelter แล้วก็ X-Bow ด้านในนะส่วนลาวาไฟเดียวผมคิดว่าน่าจะได้อยู่แล้วถึงแม้ว่าผมจะล่องหนปิดมันเถอะ เพราะว่าเลือดมันน้อยกว่า skelter กับ X-Bow นะ โอเคก็มาทางด้านนี้ลงไปลาวาแล้วก็เรือเหาะไปครับ บอลลูนตามไปสักเล็กน้อยนะครับผมเพื่อที่จะตัดทางด้านนอกด้วยนะ แล้วก็ลงตรงนี้เลยนะครับโอเคเครื่องปัดอากาศปัดมาไม่ถึงนะครับ ข้างหนึ่งขวดนะตรงนี้มีระเบิดหรือเปล่าโอเคได้บ้านแล้วนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเปิดให้มันเอา skelter นะเกือบ พ่อมดเกือบวิ่งออกนะครับ ได้ skelter X-Bow มานะครับตรงนี้โอเคไม่น่าจะได้หัวนกเนาะไม่ได้จริงๆด้วยฮะ โอเคเราจะมาตัดทางกันนะผมเรื่องของการลง King Queen เนี่ย ตรงแคมป์นี่ตัดง่ายสุดครับผม เราจะตัดทางแคมป์แล้วก็ให้ King Queen ขึ้นไปทางด้านบนดีกว่า โอเค baby ตัดก่อนนะแล้วผมจะลง Queen เอ้ King เนี่ยเยื้องแคมป์อ่ะ เยื้องเกินไปจนขึ้นไปเอาข้างบนนี่ไงล่ะ จริงๆอ่ะเราต้องลงเยื้องมุมขวาของแคมป์นะครับผมมันจะได้ขึ้นไปทางด้านบนเนาะแต่เมื่อกี้นั่นแหละพลาด ก็ลง queen มาทางด้านนี้เลยนะครับเพราะว่าเป้าหมายด้านหน้านะครับลาวาหลายสายมันอยู่ด้านในนะถ้าเกิดผมลง queen ทางด้านบนขวาเนี่ยมันจะไหลออกไปด้านนอกนะ ใช่และตรงนี้ผมก็ลง Ice Golem มาช่วยทางด้านบนนะ อ่ะ เปิดระเบิดไว้ไปนิดนึงเนาะอีกลูกแล้วกันให้เข้าด้านในครับ โอเค queen เราไหลมาแล้วหน้าแบบนี้ครับผมมันจะเข้าในใช่มันจะเข้าในแต่ถ้าเกิดลงด้านบนอ่ะมันจะไหลออกไปด้านนอกนะครับทุกคน นักล่าค่าหัวหนึ่งตัวนะช่วยเก็บ king นะครับผม Ice Golem เข้าไป แตกตรงกลางแล้วนะฮะใช้ skill king ไปเลยนะผม ตรงนี้ก็รอ queen เก็บลาวาลายสายนิดนึงก็ได้ครับผม มาที่ด้านล่างผมจะเริ่มลงลาโลนะ ตรงนี้ผม หน้าจอโทรศัพท์มันไม่ดีนะครับผมจะลงทีเดียวพร้อมๆกัน3จุดพร้อมกันเนี่ยมันลงไม่ได้นะหน้าจอมันจะเออเหลือนะ ใช้ skill ปู่ไปนะครับแล้วก็ยาเร่งเข้าเลยนะ minion ตามหลังมาเก็บงานนะครับแล้วก็ลงเจ๊ไปนะครับลืมลง ผมแช่ ป้อมพูนะครับแล้วก็เร่งเข้าไปหาป้อมพูต่อนะแล้วก็ลงลาวาไปด้านนี้นะครับก็บอลลูนไป แช่ skelter นะครับผมด้านบน king แล้วก็เหลือมาอยู่นะครับผมส่วน queen ผมไม่รอดนะ เราต้องลงบอลลูนทางด้านนี้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านนี้ด้วยแล้วลักล่าค่าหัวหนึ่งตัวไปที่ queen เลยนะเพราะว่า queen ของเขาเนี่ยยิงลาวาเราอยู่นะ ทำให้เราได้ตี queen ฟรีนะครับ ตรงนี้เราก็เหลือเวลา37วินะครับมี skill เจ๊อยู่แล้วก็มียาแช่อยู่3ขวดยาพิษอยู่อีก1ขวดนะครับ โอเคถ้ามีทหาร clan เนี่ยเราก็ใช้ยาพิษไปตอนที่เราใช้ queen ออกมาเลยนะครับเพราะว่าเจ้าซูเปอร์พ่อมดเนี่ยมันจะไปล่อทหาร clan ให้เราอยู่แล้วนะ ประมาณนั้นนะครับโอเคตีเสร็จแล้วก็ตีต่อได้อีกชุดหนึ่งเนาะเพราะว่าเราผลิตเอาไว้นะครับตอนนี้เราก็ผลิตเอาไว้ต่อครับอย่าลืมซื้อแล้วก็ไปลุยกันเลย โอเคตรงนี้เรามาดูข้อผิดพลาดกันนิดนึงนะครับผมตรงนี้ผมเปิดระเบิดไว้ไปทำให้มันมาเปิดตรงช่องบนนะแต่สังเกตว่าอีกลูกหนึ่งนะครับมันไปเปิดด้านในนะใช่ถ้าเกิดผมลงระเบิดช้ากว่านี้มันก็จะเปิดดีนะใช่ไปเปิดด้านในเลย ตรงนี้นะผมคิดว่าผมใช้ skill ปู่ไวไปนิดนึงนะน่าจะมาใช้ skill ปู่ตอนใกล้ๆป้อมปูกับหัวนกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะมันปกป้องได้เยอะด้วยนะครับและมันมี skelter ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ผมใช้ skill ปู่ไวไปนะ มาบ้านต่อมากันเลยดีกว่านะครับบ้านนี้ก็เป็นทรงเพชรอีกแล้วนะครับ สำหรับบ้านนี้ถ้าเข้าทางด้านล่าง มันก็มีด้าน clan เนาะถ้าเกิดมีด้าน clan ถ้าเข้าทางด้านล่างเนี่ย ก็ผมคิดว่าน่าจะได้บ้านกับ skelter นะครับ แต่ว่ามันจะได้แค่2อย่างนะบ้าน skelter queen ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ตายอาจจะเหลือนิดนึง ซึ่งผมคิดว่าอาจจะไม่คุ้มนะครับสำหรับบ้านนี้ ซึ่งตอนนี้มันก็ได้เวลาตีมาแล้วนะครับผมผ่านไปแล้ว10วินะครับตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกเลยผมก็น่าจะลงทางด้านบนนะครับเพราะว่าทางนี้เหมือนจะได้เยอะกว่านะ ดูเครื่องปั่นอากาศให้ดีนะทุกคน เราเข้าทางที่มันหันกลับมาทางนี้นะแล้วตอนนี้ผมก็แช่ไป1ขวดนะ แช่ไปเลยนะอย่าลังเลนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่แช่แล้วเราไม่ได้ป้อมหลักๆข้างในนะครับผมคิดว่าเราเสียดายมากๆกว่านะครับ มากๆกว่านั่นแหละเสียดายมากกว่านะครับตรงนี้ผมคิดว่าผมต้องได้ scatter อันนึงแล้วก็ลาวาไหลสายตรงกลางเนาะแล้วก็ หัวนกน่าจะได้ครับ เอ้ยด้านล่างซูเปอร์พ่อมดอุ้ยจะได้ scatter ด้านล่างอยู่เหมือนกันนะคือตรงนี้เราได้หัวนก X-Bow ด้านบน2อันนะครับแล้วก็ลาวาไหลสายข้างบนตรงอันข้างบนตรงกลางอันนึงนะ แล้วก็ scatter ข้างๆบ้านอันนึงนะตรงนี้ถือว่าได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ผมจะลง King ทางด้านบนนะครับ Baby ด้านล่างนะครับแล้วก็ผมจะลง Queen ทางด้านบนด้วยนะกับ Ice Golem นะครับ ถ้าลงด้านล่างผมคิดว่ามันอาจจะไหลไปทางล่างๆนะ ด้านล่างได้ใช่ ทีนี้ผมก็จะลงมาด้านบนเลยนะ และเราจะใช้ skill King นะเพราะว่าเหมือนจะโดนป้อมปูฉีดจนเจ็บเกินไปละ โอเค เปิดระเบิดทางด้านนี้นะครับผมต้องการให้มันเข้ามาเอาลาวาหลายสายแล้วก็ X-Bow เนาะ ผมจะลงบอลลูนมาตัดทางด้านล่างนิดนึงนะครับ อ่าฮะ โอเค Ice Golem เข้าไปแทงหน้า King ให้เรานะครับทำให้ลาวาสายเดียวเนี่ยฉีดที่ Ice Golem นะแต่ King เราก็โดน X-Bow ยิงตายอยู่ดีนั่นแหละ เออยังไม่ตาย ยังรอด ตอนนี้ผมจะลงตัวเก็บงานด้านล่างเลยนะเอ๊ะด้านล่างไม่ใช่ด้านซ้ายนะครับ แล้วผมจะเริ่มลงลาโลทางด้านนี้เลยนะ รอบนี้ผมเป็นลาโลยัดบ้านเนาะ ก็ลาโลเข้าไปเอ๊ะเรามี skill Queen เหลืออยู่ด้วยนะ โอเคตรงนี้ผมจะลงปู่มาทางด้านล่างนะแล้วก็บอลลูนไปนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยลาวาเลยนะครับลาวาด้านบนแตกเรียบร้อยแล้ว ลงทางล่างข้างหัวตามหลังปู่ไป2ตัวนะตรงนี้ ตรงนี้ผมลงบอลลูนพลาดนะครับเราต้องลงด้านล่างขึ้นมาก่อนนะครับผมลงมาทางด้านล่างก่อนแล้วขึ้นมานะครับมันน่าจะเข้าไปด้านในที่บ้านมากกว่านะ ผมต้องใช้ skill ปู่ไปเลยครับตอนนี้ยังไงก็ต้องใช้นะแล้วก็เร่งไปนะครับเพื่อที่มันจะเก็บป้อมด้านบนต่อนะครับ ตรงนี้ผมต้องเหลือเจไว้นะเพราะว่าบ้านมีสิทธิ์ไม่ได้นะเพราะว่าผมต้องเลี้ยง Queen ให้เอาบ้านนะไม่รู้ Queen จะได้หรือเปล่าถ้า Queen ไม่ได้บ้านเนี่ยต้องลงเจไปเก็บบ้านอีกทีนึงนะครับ โอเค Queen น่าจะได้บ้านหน่อยนะถ้าเกิด skill ไปแค่นี้ แช่หนึ่งทีแล้วกันโอเคได้บ้านนะครับผมจะลงเจไปช่วยทางด้านบนที่ลาโลเลยนะ และก็ไปเลยครับผมบอลลูนที่เหลือนะ Queen ไม่รอดโอเคยังมี skill เจอยู่นะแต่ว่าเวลาตอนนี้เราไม่ทันแล้วนะเหลือแค่5วิเราคิดช้าไปหน่อยครับตอนแรกที่เราเข้า ทำให้บ้านนี้เราพลาดเวลาไปนะทุกคน ช้าไปจริงช้าไปจริงเลยบ้านนี้ บ้านต่อมาก็ส่งเพชรตามเคยนะครับผมแต่ว่าบ้านนี้ก็อาจจะมองแล้วมันอาจจะยากนิดนึงเนาะ แต่ว่าเราจะเข้าทางด้านนี้นะครับ เข้าไปครับผมเรือเหาะเข้าไปนะโดนปัดหนึ่งทีโอเคเราต้องแช่นะครับ ถ้าเราไม่แช่เนี่ยเดี๋ยวมันไม่เข้าไม่ถึงนะครับตรงนี้แหละครับผมจะลงเลยนะเอาบ้าน scatter X-Bow ด้านล่าง2อันนะครับผม อ่ะผมปิด scatter เอ้ยผมปิด X-Bow ไปอันหนึ่งนะ เอ้ยเอ้าลงไม่เปิดอีกแล้วนะครับ โอเคอีกทีนึงโอเคไม่เปิดลงพลาด3รอบโอ้ยแต่ยังได้เอ็กโบอยู่นะโอ้โหลงพลาดไป3รอบ หัวจะปวด ทางนี้ไม่มีทหารแคนเนาะเพราะว่าถ้ามีก็ออกมาแล้วเลยครับ ผมจะลงคิงด้านนี้นะให้มันตัดขึ้นไปทางด้านบนนะครับ แล้วก็ลงควีนทางด้านบนนะแล้วเราก็จะเปิดกำแพง น่าจะใช้เบบี้ช่วยตัด ด้วยเพื่อเอาชัวร์ แม่ด้านบนมันห่างกัน2ช่องก็จริงนะแต่ด้านล่างมันก็ห่างกัน2ช่องเอ้ยมันไปด้านล่างไม่เป็นไรครับผม ไอ้ก็เรมเราโดนสปริงเด้งด้วยนะผมโดนนักล่าข้างหัวไปตัวหนึ่งก็พอนะตรงนี้เพราะว่าผมคิดว่าคิงเราอาจจะยื้อได้ไม่นานเนาะ queen ผมก็ตีด้านบนไปเรื่อยๆนะครับไม่เป็นไรครับผม queen ปล่อยให้มันไปด้านบนก็ได้นะป้อมบนไม่มีป้อมหนักอะไรมากครับผม ใช่มีหลักตรงลาวาไฟเดียวอันเดียวนะ ด้านล่างผมคิดว่าลาโลด้านล่าง ลาโลด้านล่างด้านบนเหรอด้านบนด้านล่าง ด้านล่างดีกว่า ไปบอลลูนไปครับผมเราจะลงปู่มาทางด้านข้างนะแบบนี้ครับผมตรงนี้เดี๋ยวผมจะลงเจ๊ไปทางด้านนี้ต่อนะ นักล่าค่าหัวตามเลยนะครับ2ตัวนะ แล้วผมจะ skill ปู่ตรงนี้เลยนะผมเร่งไปครับผมนักล่าค่าหัวก็ไปเก็บ queen ออกนะ แล้วก็อยากให้มันเข้าไปเอาลาวาหลายสายนะทุกคนแต่ skill ปู่น่าจะใกล้หมดละก็แช่ไปเลย แล้วก็เราลงมาทางด้านนี้นะครับผมแล้วก็บอลลูนไปนะครับ แช่ skelter นะตรงนี้ โอเค ลงลาวไอ้บอลลูนผมหมดนะตอนนี้ <coughs> ขอแหบด้วยเดี๋ยวละ minion เก็บงานนะผมอย่าลืม ตรงนี้เก็บงานที่บริษัทแคนด้วย ที่เหลือจะแช่2ขวดเดี๋ยวพิษ1นะตอนนี้แช่ไปที่ลาวาสายเดียวกับเจ๊เลยนะ โอเคฮะ ด้านบนผมก็ลงตัวมาช่วยเก็บงานต่อนะครับ ใช้ skill เจไปเลยนะผมเก็บป้อมพูออกนะครับและได้เจเขามาด้วยนะครับ บอลเลยเอ้า minion ตัวนี้ตายได้ไงอ่ะน่าจะโดนกับดักหรอ มันน่าจะบอลลูนเช็คหมดแล้วปะไม่รู้ตายได้ไง เค24 วินะด้านล่างก็เคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว19 วิ น่าจะทันนะครับวันนี้เหลือน้ำยาแช่ขวดหนึ่งกับน้ำยาพิษขวดหนึ่งนะบ้านนี้ และก็ปิดงาน แล้วก็เพลงมา